แล้วทำไมไม่ถามกลุ่มนั้น
ตรวจบัตรประชาชนดิตรวจบัตรประชาชน ยึดโทรศัพท์ไปด้วย
ไม่ได้ครับ
ตรวจบัตรประชาชนยึดโทรศัพท์ไปทหารอยู่ไหม เอายึดไปตรวจสอบ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ยึดได้ไม่ได้ยึดไปบัตรประชาชนตรวจ
ได้อะไรครับ
ทหารยึดเครื่องไปตรวจด้วย
เอาดูแค่หมายเลขก็พอแล้วครับ
คุณเอามาดิคุณเอามาผมจะตรวจคุณผมเป็นเจ้าพนักงานจะตรวจคุณเอามา นี่คุณปาด้วยกันใช่ไหมยึดกล้องไปด้วย
มาจานนี้กันนะไม่ได้ครับผมไม่ให้ครับ
เอาโทรศัพท์ไปด้วยฮะยึดไป
ไม่ได้
ยึดไป
คุณจะมาดึงของ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับเป็นเจ้าพนักงานยึดอ่ะ
ไม่ได้ครับ เอาคุณอย่าทำอย่างนี้เอาโทรศัพท์ไปครับคุณอย่าทำอย่างนี้ครับ
ออกไป ไป นี่เอาออกไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาไปโทรศัพท์เอาไป เอาตัวไปด้วย
ถ้านิ่งๆเฉยๆนะ
เอาตัวไปด้วย
ให้ความร่วมมือนะจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าทำแบบนี้
เอาไปด้วยเอาไปให้หมด
พบกับรัชพลศิริสาครที่ปรึกษากฎหมายครับเห็นอยู่ในคลิปบ่อยๆนะครับที่เวลาเราถ่ายวิดีโอตำรวจเนี่ยบางคนก็บอกว่าอ้าวถ่ายได้ถ่ายเลยบางคนนะครับกลับไม่ยอมไม่ถ่ายแถมบอกว่าอย่าถ่ายนะถ้าถ่ายเนี่ยผิดพรบคอมนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วเราถ่ายวิดีโอได้หรือไม่ซึ่งเราจะพูดถึงเฉพาะกรณีที่ถ่ายคลิปตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ การถ่ายคลิปตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่สามารถทำได้เพราะว่าไม่มีกฎหมายห้ามในเมื่อไม่มีกฎหมายห้ามก็แปลว่าไม่เป็นความผิดเมื่อไม่เป็นความผิดก็แปลว่าถ่ายได้ดังนั้นนะครับถ้าเจอตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเราสามารถถ่ายคลิปได้ แล้วถามว่าการถ่ายคลิปตำรวจเนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือไม่คำตอบก็คือไม่ใช่นะครับเพราะว่าตำรวจเนี่ยเขากำลังปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่อยู่ปฏิบัติราชการดังนั้นนะครับไม่ใช่เรื่องส่วนตัวการที่เราไปถ่ายคลิปเวลาเขาปฏิบัติงานเนี่ยมันสามารถทำได้ครับไม่เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลครับ การถ่ายคลิปตำรวจผิดพรบคอมหรือไม่คำตอบก็คือไม่ผิดนะครับเพราะว่าเราถ่ายคลิปเฉยๆนี่เราถ่ายแล้วเราก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานจะไปรู้ได้ไงว่าคุณตำรวจจะมายัดยาอะไรหรือเปล่า ดังนั้นนะครับถ้าเราถ่ายคลิปตำรวจเฉยๆเนี่ยไม่เป็นความผิดตามพรบคอมนะครับเพราะว่าการจะเป็นความผิดตามพรบคอมเนี่ยจะต้องเป็นการเอาข้อมูลที่ไม่เป็นจริงเอามาใส่ในคอมพิวเตอร์นะฮะอันนั้นจะเป็นความผิดตามพรบคอม ความผิดตามพรบคอมนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังยกตัวอย่างเช่นท่านเจอตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอเสร็จแล้วก็ไปลง YouTube แล้วก็บอกว่านายตำรวจคนเนี้ยรับเงินสินบนอย่างเงี้ยครับคือข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงแล้วท่านเอาไปใส่ในระบบคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นความผิดตามพรบคอมครับ การถ่ายคลิปตำรวจเนี่ยครับถือว่าเป็นการตรวจสอบการปฏิบัติงานของข้าราชการอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่เป็นความผิดหรอกครับถ้าเราจะถ่ายคลิปตำรวจเนี่ยครับ อีกประการหนึ่งนะครับเวลาเราถ่ายคลิปในที่สาธารณะเนี่ยมันไม่เป็นความผิดอยู่แล้วครับเราสามารถทำได้แล้วก็ตำรวจเขากำลังปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเราก็สามารถถ่ายได้เพราะว่าเป็นการตรวจสอบความโปร่งใสของการปฏิบัติหน้าที่ทางราชการครับ สิ่งที่เราแนะนำในการถ่ายคลิปตำรวจนะครับขอให้กระทำโดยสุภาพแล้วก็อ่อนโยนถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับไม่งั้นจะอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันได้ ถึงแม้ว่าการถ่ายคลิปตำรวจจะไม่เป็นความผิดนะครับแต่ว่าถ้าท่านกระทำผิดเองยกตัวอย่างเช่นไปด่าตำรวจนู่นนี่นั่นด่าหยาบคายอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยอย่างเงี้ย คลิปนั้นก็จะเป็นหลักฐานมัดตัวของท่านเองนะครับดังนั้นก็ต้องระวังนิดนึงถ้าจะถ่ายคลิปตำรวจสรุปว่าการถ่ายคลิปตำรวจไม่เป็นความผิดตามกฎหมายแล้วก็ไม่เป็นความผิดตามพรบคอมตามที่กล่าวมานะครับ